สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็อยากจะมาเล่าความฝันของน้องพุทโธให้ฟังนะคะ แล้วก็จะบอกว่าจะบอกวิธีการมองนะคะว่าในฝันเนี้ย ในฝันเนี้ยมันเป็นปรัชญาไง ถ้าเรามอง เรามองเนื้อความของความฝันออกนะ เราก็จะสนุกนะคะ แล้วก็เราก็ได้ความรู้ด้วยนะคะ น้องพุทโธก็เป็นเด็กที่มีสัมผัสที่หกนะคะ ขอบคุณน้องพุทโธแล้วก็บ่าวแอมมากนะคะ ที่ไปถ่ายทำคลิปดีๆมาให้ดร.แต๋วมาแปลความนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ความฝันของน้องพุทโธก็คร่าวๆเลยนะคะ ก็ถ้าท่านใดอยากรู้ว่าน้องพุทโธเป็นยังไงก็ไปดูคลิปของบ่าวแอมเลาะทุ่งนะคะ ดร.แต๋วก็จะเล่าคร่าวๆนะคะว่า น้องพุทโธเนี่ยเขาเล่าว่าอ่าไอ้แดงนะคะ ไอ้แดงก็คือกุมารของน้องพุทโธเนี่ยไปหาเลขที่กองสลากมาให้มาให้น้องพุทโธนะคะ กว่าจะหามาได้นะคะ อืมก็ต้องแบบผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านศึกศึกแบบโอ้โหแบบ น้องพุทโธบอกว่าไอ้แดงอะเกือบจะแบบเอาตัวไม่รอดก็คือเกือบตายอะ <laughs> ก็คือเกือบตายนะคะ แต่ก็ได้เลขมาให้น้องพุทโธได้นะคะ แต่ก็กว่าที่จะได้เลขนะคะ น้อง น้องพุทโธเล่าว่าไอ้แดงก็จะต้องแบบเอาน้ำแดงให้กับพ่อท่านขุนนะคะ เพราะว่าแบบถูกจับไง พอถูกจับปุ๊บก็แบบเหมือนมีข้อแลกเปลี่ยนกัน แล้วทีนี้ท่านขุนนะที่เป็นหัวหน้าของ ในกองสลากอ่ะ ก็ขอบอกว่าเออเอาเอาน้ำแดงมาขวดนึง เอาน้ำแดงมา แล้วทีนี้พอท่านขุนก็กิน กินน้ำแดงไปแล้วปุ๊บก็เหมือนคงจะถูกใจก็บอกว่าแซ่บอ่ะ พอแซ่บปุ๊บก็บอกว่า <laughs> ขออีกขวดนึง ขออีกขวดนึงอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าจะเอาไปให้อ่ะให้ทหาร อ่า จะเอาไปให้ทหารนะ แล้วทีนี้อ่า น้อง น้องพุทโธก็เล่าว่าไอ้แดงก็ให้น้ำ น้ำแดงไปขวดนึง ไปอีกขวดนึงก็เป็นสองขวด อ่า แล้วทีนี้หลังจากนั้น ผีก็มา ผีคนอื่นๆได้ยินนะ ก็อยากจะได้เลขเหมือนกันนะ ก็อยากจะเข้าไปที่กองสลากเหมือนกัน ก็เลย ก็เลยมาเข้า ก็เลยแบบมาหาไอ้แดง แล้วทีนี้ก็อยากจะได้นะ แล้วทีนี้ไอ้แดงก็บอกว่า อ่ะ เพราะว่าไหนๆก็ช่วยเหลือกันเนาะ เพราะว่าผีก็อยากได้เลขใช่ไหมล่ะ ผีก็อยากได้เลข ไอ้แดงได้เลขมาแล้ว ไอ้แดงก็ อ่ะ ไอ้ ไอ้แดงได้เลขนี้มานะ แปดหกสอง เป็นการติดสินบนกับท่านขุนนะคะ แปดหกสอง ได้มาแล้วนะคะ แล้วไอ้แดงก็บอกว่า บอกกับผีต่างๆว่า อ่ะ ไป ไปเอาสมุดมาจด อ่า ไปเอาสมุดมาจดนะ เพราะว่าผีต่างๆนั้นอะไป เข้ากองสลากไม่ได้ เพราะว่าไม่มีน้ำแดงไง พอไม่มีน้ำแดงก็เลยเข้ากองสลากไม่ได้ ก็เลยต้องมาหาไอ้แดง แล้วทีนี้ไอ้แดงก็บอกว่า ไป ไปเอาสมุดมาจด อ่า ไปเอาสมุดมาจดนะ แล้วพวกผีต่างๆก็คงจะเอาสมุดมาจดแหละอ่ะจบความฝันแค่นั้นของ ของน้องพุทโธนะอ่า เราต้องเข้าใจเนื้อหาของความฝันให้ได้ก่อนเพราะว่า เนื้อหาของความฝันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำคัญกว่าการแปลความอีกนะคะความฝันเนี่ยมันมันเนื้อเรื่องเนี่ยสำคัญที่สุดเลยสำคัญสำคัญแต่เวลาเราดูคลิป YouTube นะแต่ละคนนะเล่าความฝันไม่จบอะเล่าไม่จบแล้วก็ไม่ค่อยละเอียดก็เลยทำให้เราแปลความได้ยากแล้วก็มันไม่น่าไม่รู้ว่าตรงไหนมันจบแล้วตรงไหนมันยังไม่จบอะไรเงี้ยนะแบบเขาคุยกันไป คุยกันไปแบบเรื่อยมันไม่ใช่แบบมันไม่จบ ตรงไหนไม่รู้ว่าจบหรืออะไรเงี้ยนะแล้วแบบ แยกออกยากมากเลยนะอันนี้อันนี้ดร.แต๋วก็เล่าคร่าวๆนะคะว่าจบที่ตรงน้องพุทโธบอกว่าให้ผีต่างๆนั้นนะไปเอาสมุดมาจดอ่าก็แปลความฝันกันเลยนะคะก็คือว่าไอ้ตรงที่ ท่านขุนท่านขุนที่เป็นคนจับ อ่าไอ้แดงอะไม่ให้ไป ไม่ให้เข้ากองสลากนะแล้วไอ้ท่านขุนคนนั้นนะที่บอกว่าขอขอน้ำแดงสักขวดนึงแล้วแล้วพอหลังจากกินแล้วแซบก็ขออีกขวดนึงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าติดสินบน การติดสินบนอันนี้ก็เพื่อจะ หมายถึงเลขบนอ่าแล้วเขาบอกว่าจะเอา จะเอาไอ้น้ำแดงเนี้ยไปให้ทหารกินทหารก็หมายถึง อาหารโลกก็ได้นะคะทหารแล้วก็แผงเลขไอ้แผงคำให้เป็นอาหารอาหารโลกแล้วทีนี้ท่าน นี่เลยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะคะเพราะว่าเป็นวลีอมตะ ก็คือว่าความรู้เนี่ยเป็นเรื่องของปัจจุบันนะแต่ถ้าจินตนาการเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคต ความฝันมันเป็นปรัชญาดังนั้นเราจึงต้องใช้การจินตนาการการจินตนาการที่มีหลักการหลักวิชาการนะคะก็ตามที่ดร.แต๋วเคยใช้จินตนาการมาเรื่อยๆนะคะก็คือไม่เคยจะผิดหวยเลยนะคะเพราะว่าจินตนาการของเราเนี่ยโชติช่วงชัชวาลซะเหลือเกินนะคะอ่าแล้วทีนี้ไอ้วันเขาบอกว่าอาหารนั้นนะ แซบนะคะขนาดน้ำแดงนะแซบอ่าน้ำแดงแซบก็หมายถึงว่าพวกเกี่ยวกับคำว่าแซบเนี่ยจะเกี่ยวกับส้มตำเลยนะคะเพราะว่าถ้าส้มตำเนี่ยจะแซบพอส้มตำปุ๊บเขานึกถึงใครล่ะส้มตำก็ต้องนึกถึงพุ่มพวงดวงจันทร์ใช่ไหมคะแล้วก็นึกถึง นึกถึงใครอีก นึกถึงเจ้าของวังสะปทุมนะคะเจ้าของวังสะปทุมเนี่ยพระองค์พระราชนิพนธ์เพลงส้มตำนะคะประมาณตอนพระองค์อายุสิบพระชนมายุสิบเจ็ด สิบแปดอ่ะสิบเจ็ดเองนะพระชนมายุสิบเจ็ดนะคะพระองค์ก็ พระราชนิพนธ์เพลงส้มตำนะคะเป็นเพลงแรกที่พระองค์ทรง ทำนองแล้วก็เนื้อร้องนะคะทำนองด้วยเนื้อร้องด้วยนะคะก็คือเพลงส้มตำนะคะแล้วก็เป็นเพลงที่พระองค์พระชนมายุสิบเจ็ดพรรษานะคะในการที่พระราชนิพนธ์นะคะและทีนี้พระองค์ก็ เฉลิมพระชนก็คือประสูตินะคะวันที่สองเมษาก็คือได้ได้เลขยี่สิบสี่มานะคะได้เลขยี่สิบสี่มาเรียบร้อยแล้ว การจินตนาการนะคะแล้วเป็นเรื่องที่ถูกต้องก็คือไอ้ตรงที่บอกว่า ไอ้แดงบอกว่าให้ไปเอาสมุดมา สมุดมันต้องคู่กับปากกานะแล้วปากกามันก็คือเพื่อจะแผงเป็นสมุดปราการอ่าสมุดปราการนะคะและไอ้แดงเนี่ยไอ้แดงบอกว่าไอ้ตอนที่จะไปเอาเลขมาเนี่ยเกือบตายเลยนะไอ้คำพูดของน้องอ่ะเขาบอกว่าเกือบตายเลยนะคำว่าเกือบตายก็หมายความว่าอย่างนี้โคม่าอาการโคม่าคือการเกือบตายหวุดหวิดหวุดหวิดอ่าก็คืออาการของคนที่จะตายก็คือห้าสิบห้าสิบเป็นตายเท่ากันอ่าเป็นตายเท่ากันก็หมายความว่าเอ่อคนละครึ่งไงห้าสิบห้าสิบเนี่ยคนละครึ่งเขาก็หมายถึงนายกตู่นายกตู่ก็คือเกิด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เราก็เอาเลขมาแยกนะคะเมื่องวดที่แล้วก็เหมือนกันนะคะแปลความเหมือนกันกับงวดที่แล้วเลยนะคะแต่จะใช้เลขต่างกันเท่านั้นเองเพราะว่าเพราะว่าหวยงวดนี้จะเป็นเกี่ยวกับการสะท้อนเกี่ยวกับกระจกไงกระจกที่จะกลับมาอีกด้านหนึ่งกับเพราะว่ากระจกมันเป็นหกด้านนะคะอ่าเห็นไหมคะนี่ดร.แต๋วเคยบอกไว้แล้วใช่ไหมคะแล้วทีนี้แซบคำว่าแซบก็คือส้มตำก็คือพุ่มพวงดวงจันทร์ไงอ่าพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยอ่านั่นคือส้มตำนะคะ ไอ้แดงอะไอ้แดงไปเอาเลขมาได้นะคะก็คือ หก ก็คือแปดหกสองแล้วก็ข้างล่างเจ็ดสองนะคะไอ้แดงไปเอามาจากกองสลากนะคะอ่าใช้ได้นะคะเลขแปดหกสองใช้ได้นะคะเพราะว่าเลขคล้ายๆของดร.แต๋วเลยใช่ไหมอ่า ใช้ได้เลยนะคะท่านทุกคนใช้ได้ถ้าใครจะใช้นะคะอ่าแต่ทีนี้ดร.แต๋วจะบอกว่าทำไมถึง เขาถึงให้เลขเจ็ดสองมาอ่าเขาบอกให้ถึงเลขเจ็ดสองมาเจ็ดสองกับสองเจ็ดทุกคนเลยนะแต่ละฝันก็ให้เลขสองเจ็ดเจ็ดสองมานะเรารู้ไหมนะใช้ได้หรือยังล่ะอ่าถ้าเกี่ยวกับการโควิดเนี่ยถ้าเกี่ยวกับโควิดมันก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนของทุกปีนะคะก็จะเป็นวันสาธารณสุขอ่ายี่สิบเจ็ดนะคะเป็นวันสาธารณสุขแล้วยี่สิบเจ็ดก็เป็นวันจิตอาสาวันจิตอาสาอ่ายี่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ยสองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นวันจิตอาสาไอ้แดงเนี่ยไปเอาเลขที่กองสลากเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเลขสิบเจ็ดมากกว่านะคะเพราะว่าพระราชบัญญัติสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดไงอ่าแล้วทีนี้ <laughs> รู้ได้ยังไงว่ารู้ได้ยังไงว่าจะต้องเป็นพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดก็เป็นเพราะว่าไอ้แดงไงไอ้แดงมันไปบอกกับผีต่างๆมาไปเอาสมุดมาไปเอาสมุดมานะเดี๋ยวจะแบ่งเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะแบ่งเลขให้แล้วทีนี้อ่าแบ่งเลขให้ก็หมายความว่าสลากกินแบ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลและที่สำคัญคือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องแบ่งเลขอ่าแบ่งเลขนะคะเพราะว่าอย่างท่านประยุทธ์ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ยังจะต้องแบ่งเลขออกมา นี่ ท่านประยุทธ์เกิดสองสี่เก้าเจ็ดเนี่ยก็ต้องแบ่งเลขออกเป็นเก้าแล้วก็สิบเจ็ดอ่าต้องแบ่งอย่างนี้นะคะเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับไปเอาเลขมาเขาบอกว่าไปเอาเลขมาแปด เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้มาเนี่ยก็คือต้องมีการแบ่งเลขเพราะว่ามันเป็นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไง และทีนี้อ่าคำว่าผีเนี่ยก็มีหมายก็คืออาจจะเป็นเลขศูนย์ก็ได้เป็นเลขสี่ก็ได้ทหารก็คือวันทหารผ่านศึก วันทหารผ่านศึกก็คือวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะสองสี่เก้าหนึ่งนะคะเห็นไหมมีเก้าหนึ่งก็ ก็สื่อไปถึงโควิดสิบเก้าไงแต่เราไม่เอาโควิดสิบเก้าเพราะว่างวดที่แล้วมันออกแล้วนะคะเราก็จะเอาเลขตัวอื่นนะคะเราเอาเลขสองสี่ไปใช้นะคะ นะเห็นไหมไอ้แดงบอกว่ากว่าจะได้มานะก็หูผ่านร้อนผ่านหนาวต้องผ่านศึกมาหลายอย่างเห็นไหมเห็นไหมก็คือจะมีพศสองพันห้าร้อยสิบก็จะเกี่ยวกับรัชกาลที่สิบ <laughs> เขาบอกว่าผีอะไปเอาสมุดมาเดี๋ยวจะจดเลขให้ก็คือเลขสิบเนี่ยได้ไปสมุทรปราการนะคะไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะเครื่องบินก็คือเลขหกก็คือเลขสองนะคะเพราะว่านกกับเครื่องบินเนี่ยตัวเดียวกันนะคะอ่าเรามีผีผีก็คือสี่หกสองเราได้สี่หกสองแล้วนะคะแล้วทีนี้ไอการติดสินบนก็คือน้ำแดงไงน้ำแดงก็คือน้ำน้ำก็คือน้ำแดงก็หมายความว่าปากน้ำนะคะแล้วก็พระประแดง <laughs> ปากน้ำแล้วก็พระประแดงอ่าแล้วแล้วอะไรรู้ไหมมันคือเหมือนแบบหนีเสือปะจระเข้เพราะว่าที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยจะมีฟาร์มจระเข้อ่าฟาร์มจระเข้นะคะเพราะว่าหืกว่าไอ้แดงจะได้มานะคะหนีเสือปะจระเข้แล้วก็ต้องติดสินบนด้วยนะคะอ่าแล้วทีนี้ที่ ที่สมุทรปราการเนี่ยก็จะมีนายกตู่นะคะนายกตู่ก็คือนันทิดาแก้วบัวสายนะคะแก้วบัวสายแล้วก็ท่านเป็นนายกอบจนะคะเป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะคะที่เป็นนายกอบจนะคะแล้วนายนายกอบจเนี่ยใช้พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ อืมก็คืออย่างนี้เลยนะคะเราได้เลขเด็ดๆมาแล้วนะคะก็คือนี่แหละเลขนี้แหละไม่ไปไหนไกลแล้วเพราะว่ามันยังมีฝันอื่นที่จะบอก ถึงนายกตู่อีกนะเดี๋ยวจะมีฝันอื่นอีกนะคะแต่ตอนนี้เราได้เลขแล้วนะคะแล้วก็พอใจละ อ่ะเลขนี้แหละสี่หกสองแล้วก็สิบเจ็ดอ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ